กาญจนบุรี ประชาชน นักท่องเที่ยวสุดทน วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหารถบรรทุกพ่วงขนยางจากประเทศเพื่อนบ้าน ส่งมาเลเซีย มักเกิดอุบัติเหตุบนเส้นทาง 323 ล่าสุดวันนี้ทำให้ประชาชน นักท่องเที่ยว ติดอยู่บนรถกลางป่านานกว่า 3 ชั่วโมง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันตำรวจเอกไพฑูรย์ ศรีวิไล ผู้กำกับสภ.สังขละบุรี ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประจำด่านความมั่นคงสะพานลันตี หมู่ที่ 1 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก 18 ล้อ ที่บรรทุกยางผ่านแดน ทรานซิต จากประเทศพม่าไปประเทศมาเลเซีย ซึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนินช้างร้องไม่ไหว ก่อนจะไหลลงขวางทาง จนเป็นเหตุให้รถยนต์ไม่สามารถเดินทางไปมาได้ จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และอส.ประจำด่านความมั่นคงสะพานลันตี ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน และนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาจากอำเภอทองผาภูมิ มุ่งหน้าสู่อำเภอสังขละบุรี ได้ทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมขอความร่วมมือให้จอดรถรอบริเวณด่านเพื่อรอการแก้ไข และเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากจุดที่เกิดเหตุเป็นเขาสูงและเส้นทางที่คดเคี้ยว ซึ่งหากเดินทางต่ออาจเกิดความไม่ปลอดภัยได้ พร้อมทั้งได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจรถยนต์ให้เร่งเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อจัดการจราจร และอำนวยความสะดวกให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่กำลังจะเดินทางมาจากอำเภอสังขละบุรี ไปยังอำเภอทองผาภูมิและจังหวัดกาญจนบุรี ทราบถึงสถานการณ์ และขอความร่วมมือชะลอการเดินทางนี้ไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย จากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวขณะเกิดเหตุ พบรถยนต์กว่า 100 คัน ต้องอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 323 ทองผาภูมิสังขละบุรี ตั้งแต่ด่านความมั่นคงสะพานลันตี ทางแยกบ้านกองหม่องทะ เนินช้างร้อง เนินยาว เนเจอร์คลับ ซึ่งมีทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล รถนักท่องเที่ยว รถขนส่งสินค้า รถขนส่งน้ำมัน รถโดยสารประจำทาง รถคณะครูและนักเรียน และรถตู้โดยสาร รวมประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดือดร้อนกว่า 300 คน ซึ่งปัญหาที่ทุกคนพบคือการต้องติดอยู่ในรถนานกว่า 3 ชั่วโมง บนถนนกลางป่าที่ไม่มีห้องน้ำ บางพื้นที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ที่สามารถแจ้งข่าวข้อมูลข่าวสาร ไม่มีน้ำและอาหาร เนื่องจากไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ จึงได้แค่นั่งพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ครั้งนี้ใช้เวลานานกว่า 4 ชั่วโมงในการแก้ไข โดยต้องใช้รถบรรทุกในกลุ่มที่รถบรรทุกยางผ่านแดน มาช่วยในการดึงรถคันที่ประสบอุบัติเหตุขึ้นเขาไปได้ ก่อนสามารถเปิดการจราจรได้ในเวลาต่อมา จากปัญหาที่เกิดขึ้น ส่งผลให้ประชาชนชาวสังขละบุรี อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งการแก้ไข เนื่องจากสังขละบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในช่วงวันหยุดยาว ซึ่งเหตุการณ์รถบรรทุกเกิดอุบัติเหตุ จนเป็นเหตุให้ปิดเส้นทางการจราจร จนเดินทางไปมาไม่ได้ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ภายหลังจากที่มีการนำยางพาราผ่านแดนจากประเทศเมียนมาไปยังประเทศมาเลเซีย ผ่านช่องทางจุดผ่อนปลนทางการค้าชั่วคราวด่านเจดีย์ 3 องค์ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกคว่ำบนถนนทางหลวงหมายเลข 323 สังขละบุรีทองผาภูมิ บริเวณเนินยาวเป็นเหตุให้ต้องปิดการจราจร ขณะที่รถรีเฟอร์ของโรงพยาบาลสังขละบุรีนำผู้ป่วยฉุกเฉินส่งโรงพยาบาลพหลไม่ได้ จนเป็นเหตุให้ผู้ป่วยเสียชีวิต
กับประชาชนในกลุ่ม ที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ฝากให้คิด เนี่ยความเสียหาย นักเรียนนะครับไปโรงเรียนกลับมา แล้วทำไง รถโดยสาร ควรจะถึง จุดหมายแล้วก็ยังไม่ถึง ทำยังไง เนี่ยครับ ประชาชนติดแงกอยู่เงี้ย ใครรับผิดชอบ ครับ คุ้มไหม คำถาม คิดไหม ก่อนที่จะตัดสินใจ ครับ
นานไหมพี่
เดี๋ยวถามหน่อยว่ามันติดอยู่ตรงนี้กี่ชั่วโมงแล้วครับ
2-3 ชั่วโมงครับ
2-3 ชั่วโมงอาทิตย์ก่อนว่าตายไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ไม่คันนี้ไม่มีกำลังเลยอะนี่คันนี้เหมือนไม่ได้ขับ
<laughs>
รถติดกันยาว คุณนาติดอยู่นานยังครับ ประมาณ ติดรถติดนานยังครับ
นั่งแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ อารมณ์ตอนนี้
ก็ อารมณ์ก็ ชิวๆนั่งรอไปเรื่อย
แต่ว่า นี่มาเที่ยวกันใช่ไหมฮะ
ๆมาเที่ยวกำลังจะไปต่อไซโยกค่ะ
กำลังจะกลับ ออกไปไซโยก นี่คือชั่วโมงแล้ว
ค่ะ โอ้เกินชั่วโมงแล้วค่ะ
เกินชั่วโมงแล้วฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ไปไหนกันนะกำลังจะไปไหน
อ๋อจะลงไปทองภูมิครับ
ทองผาภูมิ แล้วนี่มาถึงตั้งแต่กี่โมง
บ่าย 1 โมงครับ
บ่ายหนึ่ง แล้วนี่กี่โมงแล้ว
บ่าย 2:40
มีเด็กด้วย บ่าย 2:40
ก็ รู้สึกเครียดค่ะแล้วก็รอกับลูกก็รู้สึกว่า แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ เพราะว่า ดูเขาก็น่าจะอีกนานนะคะ
อืม อยาก
อยากให้แก้ไขค่ะเกี่ยวกับพวกรถพ่วงรถสิบล้อพวกนี้ค่ะที่บรรทุกของหนักๆมาแล้วเส้นทางของสังขละบุรีมันก็จะแบบ เป็นทางโค้งเป็นทางที่แบบยากค่ะขับยาก ซึ่งแบบถ้ารถพ่วงมาส่วนมากที่เจอก็จะแบบ ถ้าไม่ล้มก็เข้าข้างทางหรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากค่ะ
เจอกันกี่ครั้งแล้ว ถ้านับครั้งนี้เป็นไม่รู้
อ๋อ เจอประมาณ4-5 ครั้งแล้วค่ะตั้งแต่ที่เดินทางขึ้นไปมาสังขละกับทองผาภูมิเนี่ยค่ะ
สี่ห้าครั้งแล้ว อืมอืมขอบคุณครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคนโพสต์ตลอด
อืมอืม
ว่าเจอรถพ่วงเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากค่ะ
อืมคืออยากให้แก้ไขให้เร็ว
ก็อยากให้แก้ไขเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
อืมอืม
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน